สรุปหนัง Wicked ภาคแรกแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายก่อนไปดูหนังภาคใหม่อย่าง Wicked for Good หนังเปิดมาด้วยการเฉลิมฉลองของชาวออสที่ว่าแม่มดชั่วร้ายแห่งตะวันตกได้ตุยไปแล้ว และเราจะได้เห็นแม่มดผู้แสนดีแห่งทิศเหนือกาลินดาคนนี้ที่ได้มาเฉลิมฉลองกับชาวออสด้วย และหนังก็ได้เล่าย้อนไปถึงเรื่องราวของแม่มดชั่วร้ายเอลฟาบ้าเธอนั้นตัวเขียวตั้งแต่เกิดถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดและได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยชิดพร้อมน้องสาว ที่นี่เธอได้เจอกับกาลินดาหญิงสาวผู้ร่าเริงสง่างามและเป็นที่รักของทุกคน ทั้งคู่ได้มารู้จักกันด้วยความเกลียดชังเพราะความแตกต่างแต่ไม่นานมิตรภาพความเข้าใจก็ได้ก่อตัวขึ้นกับทั้งคู่ แต่ทว่าได้มีพ่อมดออสผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งต่อมาเราได้รู้ว่าคือคนธรรมดาและมาดามมอริเบิลคนนี้เป็นครูใหญ่แผนกเวทมนต์ของมหาวิทยาลัย พวกเขาได้ปกปิดความลับของเหล่าสัตว์พูดได้และสัตว์พวกนี้กำลังถูกกดขี่ เอลฟาบ้าได้รู้ความจริงแล้วได้ตัดสินใจยืนหยัดต่อสู้เพื่อสัตว์พูดได้ และมันทำให้เธอเป็นศัตรูของระบบ เธอได้ถูกมาดามมอริเบิลตราหน้าว่าเป็นแม่มดผู้ชั่วร้ายในขณะที่กาลินดาเลือกอยู่ฝั่งตรงข้ามนางเพื่อรักษาสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความดี ทั้งคู่ต้องแยกจากกันและได้อวยพรกันให้สมหวังกับเส้นทางที่ทั้งสองเลือก สุดท้ายแล้วเอลฟาบ้าได้ร่ายคาถาจนได้ไม้กวาดและชุดของแม่มดพร้อมประกาศว่านางคือแม่มดผู้ชั่วร้ายทำให้อาณาจักรปั่นป่วนแล้วเธอก็บินหายไปจบ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องไปรับชมได้ใน Wicked for Good ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์